สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา ลองแกะกล่อง Pokemon card ซันมูน ดับเบิ้ลเบิร์น set A นะครับ ผมก็เพิ่งเข้าวงการ ไม่รู้ว่า จะได้การ์ดดีไหมนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลย แกะแล้ว แกะเลย ลองดูสิ ดีหรือไม่ดี ปึ๊บอ่า แกะมาก็ โอเคครับ ซองการ์ดสวยงาม ตอนนี้ก็ มีสามสิบซองนะฮะ แล้วก็ มีรายการการ์ดมาให้สองข้างนะครับ จะได้ครบไหมเนี่ย เอาเป็นว่ามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะทีละซอง ผมขออนุญาต เอาออกจากกล่องก่อน เอาออกจากกล่องก่อน จะได้แกะง่ายๆ กล่องเก็บไว้ดีสวยๆสวยงาม ครับ อืม ป๊าบ วางไว้นี่เลย นะฮะ อันแรก เป็นไก่ ปึ๊บ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักการ์ดอะไรเยอะนะฮะ ก็มาลองดูก่อนว่า ได้อะไร แต่รู้แค่ว่า ถ้ามัน เป็นมันมันเลื่อมๆ ถือว่าดี ตามนั้น อย่างนี้ เกลือ <laughs> นี่ค่าพลังงานพื้นฐานเก็บไว้ แยกไว้ โอเค โพลีกอน เนโรโม ความอารีของเอริกะ ก็อยู่ในระดับแร นะฮะ ก็คง <laughs> เกลือหมด <laughs> พี่เจี๊ยบ โอ้ อืม ไม่รู้ดีหรือเปล่า เอาเก็บไว้ก่อน ไอ้เลื่อมๆเก็บไว้ก่อน ขอโทษที่ความรู้น้อยนะฮะ วันที่สอง อืม อันที่สอง ดูจะดีไหม ไอ้เลื่อมๆนี้ มีเลื่อมๆไหม มีนะ มีเลื่อมๆนะครับ การ์ดนี่ ระดับการ์ด ลืมบอกนะฮะ ก็มีตั้งแต่ เอ่อ common ธรรมดานะครับ แล้วก็มี U uncom นะฮะ แล้วก็ R rare นะฮะ แล้วก็ double rare แล้วก็หรูขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ super rare hyper rare นะฮะ อือฮึ ที อาร์ นี่ผมไม่แน่ใจ ผมคิดว่าน่าเป็น triple rare <laughs> ผมอยากได้ SR กับ เอช อาร์ นะฮะ ไม่รู้จะได้ไหมสักใบ แต่ลองลุ้นดูนะ ใบสุดท้ายก่อนเลย ปึ้ม เบโรเบล เนโรโม พลังงานพื้นฐาน โครัตตะ บิริบริบริดามะ อันนี้ได้มา เฮ้ย นี่ ก็โอเคนะฮะ เกโกกะกับโซโรอาร์ค จี เอ็กซ์ โอเค เอาไว้เล่น สนุกสนุก ดูสิ รีบไปเลยดีกว่า ที่สามแล้ว ได้อะไรไหม อ่ะ ปุ๊บ ไปสุดท้าย ปื๊ด ขึ้นมาก่อน การูรา โทคาคินโตะ พลังงานพื้นฐาน พิงคุ วารูวิว โอ้ โอ้ เกลือล้วน <laughs> อุปะ สองมันแรก ไม่ค่อยดีเลย อืม ต่อไป ไปสุดท้าย ปึ๊บ เทรนเนอร์ ปั๊บ ธรรมดา นะครับ อุปะ พลังงานพื้นฐาน นาโซโนะคุสะ คาเมล อ้าว คาเมก อา ก็โอเค สวยดีนะครับ แก สวยดีนะ ผมว่าได้เลยแหละ แต่ว่าก็ไม่รู้ รู้ไม่รู้นะ เก็บไว้ก่อน ความรู้น้อยก็เงี้ยครับ อืม เพิ่งเข้าวงการ อืม เอาเข้าไป สี่สิบแล้ว อ่าโอเคครับ อีบุย โอ้ยใบสุดท้ายก่อน เทรนเนอร์ ดัสไอซ์แลนด์ อีบุย พื้นฐาน มินิริว แล้วก็ โมโนคุรากิ อุซึมาโอ โอ ไม่ได้เรื่องครับ ต่อไปเลย ใครขายให้เด็กปลอมมาเนี่ย โอ้ นี่ครับ ต่อไป ปึ๊บ ใบสุดท้ายก่อน เนียวลูบอน โพลีกอนทู พลังงานพื้นฐาน พารัส ยามิคาราสึ และ อือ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  อืออะไรเนี่ย คารามาเนโร อ่าครับ แต่ว่าก็สวยนะ ดูดิ สวยดู ได้เลย นี่ วิ่งวิ่ง อืม เก็บไว้ เริ่มเริ่มนี่เก็บไว้ ไม่รู้มีราคาหรือเปล่า อืม อืม ต่อไป รีบรีบ ไปสุดท้ายก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่ ระฆังก้องหู มอนจาร่า พลังงานด้านมืด เพรับ ยามิคาราสึ คาบิกอน โอ้ รับไม่ได้ อืม ต่อไปเลยแล้วกัน โอ้ ทำไมคนอื่นเขาแกะกันก็มีดีๆตั้งแต่ ซองสองซองแรกเลยนะ ไม่ดีเลยเนี่ย นี่ มีเริ่มเลื่อมด้วย มีเริ่มเลื่อมด้วย นี่ มีเริ่มเลื่อมด้วย นี่ โอเค เดี๋ยวลองดูนะ อืม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ให้มาต่อกันเลย ลูกสาวโทรมาเมื่อกี้ อ้าว ต่อไป ไปสุดท้ายก่อน บริสบริเกอร์ นี่ อันนี้อะไรเนี่ย มามีพัตุ พลังงานพื้นฐาน โอลาลา โอโลลา คอยคิง และ และ ปึ๊บ ไปช่วยชีวิตแบบโฮโล โอ้ โอ้ triple rare ด้วย triple rare ด้วยนะฮะนี่นะ triple rare อืม ก็ได้นะ สวยอะสีแดงสวยเลย ยอด อ่ะเก็บไว้ สวยสวยสวย เป็นตัวโชว์ ตัวโชว์ ถ้ามีใคร เห็น การ์ดผม สนใจไปไหนก็บอกได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ราคา ไม่ได้กะไว้ขายนะตอนแรกก็คือ เข้าวงการเล่นหนุกๆนะครับ มันมีอะไรน่าค้นหาดีมันมีอะไร ให้ แปลกๆตลอดนะฮะ อ่ะอันนี้ แกะปุ๊บก็ ในเรื่องเลย อุ๊ย มีแวบๆด้วย นี่ นี่ลองดู พี่เจียนไปก่อนอันดับแรก ลายพื้นฐาน มาซุโนคุสะ โกดะเอ๊ะ โกดะต่อไปปึ๊ด ปุ๊บ นี่ มอร์ฟอน เจคนะครับ วับวับ สวยอะไม่ได้เนี่ยมุ้ย มุ้ย โอเคอยากได้ อืม มาดูต่อไป จะได้อะไรดีๆเขามั่ง อืม ไปไหลไปซองแล้วเนี่ย โอเค อันนี้ฮึบไปสุดท้าย พาราเซก เวโรรินกา พลังงานพื้นฐาน เมคุรุโกะ ยาดง โอ้การสำรวจของบลูโอ้ ห่วยสุด ไม่ได้อะไรเลื่อมๆเลย โอ้มีอะไรน่าจดจำบ้างคะเนี่ยกล่องนี้ อืม ฮึบ นี่สุดท้ายมอร์ฟอน คาเตอร์บี พลังงานพื้นฐาน อโลลา แครบ โอ้ เพนซิลของแมททิสโอ้ ห่วยสุดฮะ ดวงมันไม่ดีเลยขนาดนี้วะเนี่ย ต้องมีดีสักอันนะนะ ลองดูสิ อืมแก เอาไปแรกก่อนเผื่อจะโชคดี โคคูน พลังงานพื้นฐาน ป๊อปโปะ เฮ้ยไปสุดท้ายยังเฮ้ยมีเลื่อมๆด้วยมีเลื่อมๆด้วยนี่วิ่งวิ่ง เอาสุดท้ายก่อนนี่ เรดาร์การแม่เหล็กไก่กะปั๊ม โพลีกอนแซด ถึงจะเป็นการ์ด อาร์ แต่มันก็ สวยนะเนี่ย นี่ จะเป็นการ์ด อาร์ แต่ก็สวยนะฮะนี่วิ่ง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  โอเค เจอมากสุดใน triple rare อย่างนั้นนะ อืมต่อไป มีไหมโอ้โห คลี่มาดูได้เลย ไม่มีอะไรแวบๆเลย พลังงานพื้นฐาน อุสดงอีวุย เคนทารอสคาเมก โอ้ my god จะหมดครึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ยังไม่ได้เรื่องเลย นะครับ สักอันหนึ่ง มีไหมโอ้โห ไม่มี กูโดน พลังงานพื้นฐาน คาตพีดัตตา สื่อสารโปเกมอนยาโดรันไม่ได้เรื่องครับ ไม่รอแล้วจ้า ไปต่อเลย ตัดให้มันกระเด็น เยอะเยอะ อืม เอ้ยมีแวบๆมีแวบๆมีแวบๆอยู่แวบแวบ แวบแวบๆอืม นี่ตัวเดียวมันพลังงานพื้นฐาน ธรรมะธรรมะ เป็นโรริงกา คัมแม็ก โอ้ก็โอเคนะ แล้วก็ ทาไทเรสนี่เฮ้ย ถึงจะแค่ double R double rare ก็สวยนะเนี่ย ในส่วนตัวนะชอบส่วนตัว อืม โอ้ยคุ้มไหมเนี่ย ตัดตัดไปบนไป อ่ะลองดูใหม่ ชีวิตมันต้องก้าวต่อไปฮะ เอโรโซ พื้นฐาน มิสเตอร์เมโอ้เดี๋ยวนะ โกดักร่างสองไอ้ร่างหนึ่งไปโอ้ triple rare นี่สวยนะ นี่ holo ด้วยสวยโอเคฮะเก็บ เอ๊ะ เราได้ super rare กับอันนี้ไปยังวะ super rare hyper rare มีบ้างเนี่ย โอ้โหขอบอกเลยฮะ super rare ยังไม่ออกเลยฮะ โอ้โหนี่ อยากรู้จัด มุชิพื้นฐาน อาโกจิมุชิโดโดไคลอสสเปรย์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องครับ อืม โอเคมีแวบๆอ้าวมีแวบๆพาวาว พลังงานพื้นฐาน คู่ชัยฮนะ เอาข้างหลังก่อนแมกเกียว คิบาเนีย และปึ๊บ อะไรวะเนี่ยคูวากานอน โอ้ก็ดีประกายทองประกายทองนะ เก็บไว้ก่อน อ่ะก็ยังดี ไม่มีอะไรเลยนะได้ดูคาเมล พลังงานพื้นฐานโพลีกอนบีเดิลอันสุ คารามาเนโร เอ๊ะคุณคุณ คารามาเนโร เหมือนเรามีคารามาเนโรที่เป็น holo เออจริงด้วยนี่โอ้ เฮ้ยเจ๋งอะ คารามาเนโรแบบ holo กับไม่ holo ด้วยเออ แปลกดี อันนี้ไม่ holo มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมอะเนาะ เออแต่สวยขึ้น ทำไมเขาทำอย่างนี้มาเนาะ มือใหม่ครับ ขอโทษ อืม ต่อไปดูสิ อืมอืมมีแวบๆมีแวบๆซินิกาเมะ พลังงานพื้นฐาน ฮักคุริว ยังยังอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด โมจัมโบ คอปัง และปึ๊บ โพลีกอน แซดเจ็ค โอ้ สวยอ่ะ นี่ วิ่งวิ่งวิ่ง อ่ะเก็บไว้ ดับเบิล อาร์ อีก อืม อืม อ่าโอเคดูสิอะไรอีก มีแวบๆไหม เหมือนจะไม่มีแวบๆเลย โคโรมัตสึ พลังงานพื้นฐาน บิบะ มาดาซึมิโบ บิโบมิ เอเนจีแรงสามเท่า โอ้เจ๋งอะ ติดการ์ดใบนี้ทำงานเท่ากับพลังงานสามลูก โอ้ยเจ๋ง จะใช้กับโปเกมอนที่วิวัฒนาการ เมื่อจบ turn ทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด อ้าว เวรกรรม ชาเวิร์กส์โอ้ ถ้าเป็น holo จะสวยเลยนะ อืม ไม่เป็นไรฮะเก็บหาประสบการณ์ไป เดี๋ยวก็ดี อืม ปิกาจูเอ้ย มีแวบๆ เดี๋ยวเดี๋ยวปิกาจู พลังงานพื้นฐาน คาโมเนกิ มินิริว และสุดท้ายข้างล่างก่อน กับดักของเคียว มินิริวเสร็จแล้วก็ปุ๊บ ฮูบา ฮูปา ฮูปา holo โอเคอยู่นะ ฮูปา holo อ่ะ ลองดูไหม อืม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่แถวๆนั้น เฮ้ย มีแวบๆ มีแวบๆ เชนิกามิ พลังงานพื้นฐาน โอ โอนิดริว เอาสุดท้ายก่อนปึ๊บ เทเนลอส ทรานเซล และ และปิ๊บปิ๊บเฮ้ย ว้าวโอ้โห มาเลยเว้ย super rare อะไรวะเนี่ย เฟโรเซ่ มาชิบูน มาชิบูน จี เอ็กซ์ โอ้สวยอะ แดงตัดเขียว อืม มันมีราคาบ้างไหมฮะเนี่ย อืม เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน โอ้ super rare ใบแรกของกล่องนี้เลยเนี่ย หาอะไรมาใส่กัน นี่ เคสมาใส่ เคสมาใส่ก่อน นี่ อยู่ในเคสสวยงามแยกไว้ อืมอ่ะ ของดีๆออกไปแล้ว อืมที่เหลือนี่ล่ะ อืม โอ้คิบาเนียเดี๋ยวมีแล้วแป๊บไหมไม่มี คิบาเนียพลังงานพื้นฐาน พาโทบูโกดา คิเรม คิมะ โอเค อ่ะต่อไปเลย อูบาพลังงานพื้นฐาน มีแล้วแบบไหมไม่มีบัปโปบีเดิลทันเดอร์ ยิมเมืองฮานาดะ เออ ไม่มี เหลือกี่อันวะเนี่ย ห้าซอง จะหมดละครับ อืม มีแวบมีแวบแวบ โคโรมัสึ พลังงานพื้นฐานโครัตตะ ข้างหลังก่อน เคนโฮโล ร่างสองด้วย ฮาคุริว และสุดท้ายไว้แป๊บ คิเรม คิเรม คิเรมเอ้ยคุ้นเว้ย เดี๋ยวนะ คิเรม เหมือนเพิ่งได้ไปแต่เป็นแบบธรรมดา อ๋อนี่ไง นี่ โอ้ มีงี้ด้วย นี่ คิเรม แบบโฮโล แล้วก็แบบไม่โฮโล โอเคฮะสวยโอ้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ อืม เอาได้เอาได้ โอ้มีงี้ด้วยเลขเดียวกันแต่ก็มีโฮโลกับไม่โฮโลด้วยเนาะ เจ๋ง มีแล้วแป๊บไหมเหมือนจะไม่มียาดง งานพื้นฐาน คองปัง เมกุโรโกะ แผ่นเสริมพลัง เกียราโรสโอ้ชอบ เจ๋งแต่มันไม่โฮโลอะ ชอบเท่ดิเกียราโรส สามซองสุดท้าย อืม อืมสามซองสุดท้าย เฮ้ยมีแวบๆเคโคกาชิระ พลังงานพื้นฐานน้ำ อุสดง ข้างหลังก่อน โปเกเกีย อืมเท่ดิ อีฟุยและปุ๊บ คั่วกันนั่น ถึงจะ R แต่ก็สวยนะ holo ด้วย นี่ มิ่งมิ่ง โอเค สองซองสุดท้าย โอ้โหโอ้สองซองสุดท้าย ชวม มีแวบๆไหม เหมือนจะไม่มี โกโลน พื้นฐาน คาเตอร์ปี ลัตตา โกโนเลีย โกโลเนีย ซาสตาบี จบไป สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว โอเค อืม มายิกะ พื้นฐาน กอนเบะ ปิกาจู ปาโทกิวะ คิงเกอร์ สรุป หมด เกลี้ยง ได้แค่นี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวมาสรุปกันนะฮะ สรุปก็ที่ดีสุดผมคิดว่านะ ก็ตัวนี้ เฮโรเซ่ มัสมุ มัสบูน จี เอ็กซ์ นะครับ เป็นการ์ด อ่า ไอ้นี่ super rare นะครับ ลำดับก็จะเกินเขาเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จาก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะฮะ พิเศษ โอเค ที่เหลือก็ได้ วากานอน คิเรม ฮูปา โฮโล โพลีกอนแซด คาเมเนโด โฮโล วากานอน วากานอน โอ้ ล่างสองสองอันเลยเนาะ กุสมา กุสมาในที่พรมแดงก็โอเคหน่อย สวยดี คาเมก โพลีกอนแซด มอร์ฟอน จี เอ็กซ์ เปรย์ช่วยชีวิตนี่ อันนี้เท่ สวย คาเมก เกโคกะ โซโลอาร์ต นี่ แล้วก็เทนเนอร์ ความอารีของเอริกะ นี่ แต่เป็น holo นี่ สวย โอเคครับ เอาพอได้ พอได้ แต่ก็ไม่ได้ หรือว่าดีมากก็ไม่รู้นะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็น โอเคครับ ก็เดี๋ยวมีกล่องต่อไป มาแกะ เดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโอใหม่อีกรอบหนึ่ง ยังไง ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วิดีโอแรกของการแกะกล่องของผมเลย ขอบคุณมากครับ